สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นปั๊ม เอส อาร์ นะครับทางน้ำเข้าหกขุนนะครับ ตัวนี้เป็นเซรามิกนะครับพี่โทรสามศูนย์ห้านะครับแรงครับ สองสายได้ระบายนะครับมันเป็นเซรามิกนะครับลูกสูบเซรามิก ความแรงครับพี่ มอเตอร์สามแรงได้นะปั่นได้นะครับเครื่องต้องมีสักห้าหกแรงแล้วกำลังสวยนะครับ แต่ใช้เครื่องยนต์จะเหมาะมากกว่านะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มาเร่งรอบได้นะครับ ฉีดยาทุเรียนฉีดพืชต่างๆฉีดไร่มันได้เลยนะครับ เซรามิกครับลูกสูบทนแน่นอนครับใช้ยาวๆเลยนะครับ ลองเดินเบานะครับ นี่เดินเบานะครับ ปืนฉีดยาผมเทสน้ำรูมใหญ่ครับพี่ ครับ ท่านใดสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ปั๊ม เอส อาร์ เซรามิกนะครับ